ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกันลูก ทำอะไรกัน อ้าว เมื่อกี้ยังแอ้งแอ้งแอ้งอยู่เลย ตอนนี้ทำอะไรกัน เงียบเลย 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 โก โก ดำ ดำเอง ดำเอง ดำมี โก โกโก้ ดำมี ครับ ครับ ครับลูก ครับ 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 โกโก้ มานี่ โกโก้ โกโก้ น้ามิง โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ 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 โอ๊ย กัดแขนแม่ กัดแขนแม่ กัดแขนแม่ทำไม โอ๊ย เจ็บ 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 กัดแขนแม่ทำไมครับ ช่วยแม่กรอกน้ำไหม ช่วยแม่กรอกน้ำไหม ฮะ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ <laughs> ก็ ช่วยแม่กรอกน้ำไหมครับ ช่วยแม่กรอกน้ำ ช่วยแม่กรอกน้ำไหม หืม หืม อ่ะ ไปไหนล่ะ ไปไหนลูก ช่วยแม่กรอกน้ำหรือเปล่า ช่วยแม่กรอกน้ำหรือเปล่า เอา บายบายก่อน บายบายครับ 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 โกโก้ บายบายครับ บายบายก่อนลูก บายบาย บาย โอ้ เจ็บ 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 โอ้ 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 เจ็บ เจ็บ เจ็บ